เริ่มเช้าวันใหม่ที่เชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปที่ไหนบ้าง ติดตามรับชมกันนะคะ
เราเริ่มต้นเดินทางจากโรงแรมแถวประตูช้างเผือกไปตามฟุตบาทริมคูเมืองค่ะ จากนั้นก็แวะซื้อข้าวเหนียวหมูทอดไว้กินยามเช้า วัดแรกที่เราแวะก็คือวัดดอกคำค่ะ วัดนี้ภายในวิหารสวยงามมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็เดินทางต่อมาที่ประตูเมืองท่าแพค่ะ ที่นี่ยังมีการประดับตกแต่งเนื่องในเทศกาลยี่เป็งอยู่ค่ะ ออกจากประตูเมืองท่าแพเราเดินต่อไปยังวัดพันเตาค่ะ ที่วัดพันเตามีวิหารไม้สักที่สวยงามภายในประดิษฐานพระพุทธรูปและมีบาตรพระสำหรับหยอดเหรียญทำบุญด้วยค่ะ
เช้านี้นะคะเราก็กลับมาอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงอีกแล้วค่ะ มาดูวัดเจดีย์หลวงยามเช้ากันนะคะ
ติดกับวัดเจดีย์หลวงก็มีศาลาประดิษฐานเสาอินทขิลอยู่ใกล้ๆไว้สักการะด้วยค่ะ เดินจนเหนื่อยเราก็มาแวะกินโกโก้เย็นที่ร้านกาแฟอเมซอนกับข้าวเหนียวหมูทอดที่เราซื้อมาบริเวณอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ค่ะ ที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์สร้างไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่กษัตริย์สามพระองค์ได้แก่พญาเม็งรายมหาราชกษัตริย์ล้านนา พ่อขุนรามคำแหงกษัตริย์สุโขทัยและพญางำเมืองกษัตริย์แห่งภูกามยาว ติดกับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์จะมีวัดอินทขิลสะดือเมืองอยู่ใกล้ๆ
ตอนนี้นะคะ เราก็เดินมารอบ หนึ่งแล้วค่ะกำลังจะถึงโรงแรมแล้วจ้ะ สุดยอดมากเลยวันนี้